ปัญหาไฟเลี้ยวเข้าใจแล้วครับ ตอนแรกก็งงไปตามกัน คือมันเป็นปัญหาที่มือใหม่เนี่ยงงแล้วก็มือเก่าอ่ะไม่เข้าใจเลยว่ามันคือปัญหาอะไร ไฟเลี้ยวนะครับของเราเนี่ยมันมี2 step step แรกเนี่ยก็คือสะกิดนิดนึง มันจะดัง3ทีแล้วก็หยุดไปเอง
ระบบควบคุมไฟเลี้ยวแบบ Smart Touch สะดวกสบายเพียงปลายนิ้วสัมผัส
step ที่2คือเปิดค้างไว้ อันเนี้ยเราจะต้องดีดกลับ หรือไม่ก็หมุนพวงมาลัยแล้วก็ตีกลับ มันก็จะดีดกลับไป ทีเนี้ยปัญหาคืออะไร ปัญหาคือมือใหม่บอกว่าเปิดไฟเลี้ยวตอนแรกไม่มีเสียงดังเลย อ่ะ ไปดู ผมทำให้ดู นี่ เปิด step เบาๆ เลี้ยว ไม่มีเสียง อันนี้คือที่เขาสงสัยนะ แล้วพอเปิดแบบค้างไว้ เลี้ยวทำไมมีเสียง นี่แหละครับ คือปัญหา ก็มือใหม่นะครับ ไอ้ step เบาๆเนี่ยเขาเอาไว้แซง ไม่ได้เอาไว้เลี้ยวเข้าซอยสี่แยกสามแยก เพราะว่ามันเปิดแค่3ครั้งเอง มันจะอันตรายสำหรับคันหลังนะครับ คือเปิดให้ยาวๆหน่อย เปิดล่วงหน้าได้เลย ส่วนไอ้แค่3ครั้งนั่นน่ะ ไว้ขับแซงบนมอเตอร์เวย์หรือว่าบนถนนที่ใช้ความเร็วได้ก็พอ ตรงนี้จบไปเนาะ ส่วนปัญหาแก๊กๆที่พวงมาลัยเนี่ย มันเป็นอีกกรณีหนึ่ง เดี๋ยวผมทำให้ดู ที่มีคนสงสัยนะ ไป คือนี่ ได้ยินไหมได้ยินเสียงแล้วเนาะ ตอนแรกก็คิดว่าเนี่ยมันเป็นปัญหาส่งเรื่องไปให้ช่างดู ว่าพี่เปลี่ยนแกนพวงมาลัยมาแล้วมีเสียงประมาณเนี้ยผิดปกติหรือเปล่า แต่ก่อนหน้านี้เป็นหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่ได้สังเกต เพิ่งสังเกต ไอ้พวงมาลัยมันอาจจะเบามากจนได้ยินอ่ะ แต่ยังไม่ทันไปหาช่างเลย พอดีมีโอกาสได้ไปทดลองขับ รถยี่ห้ออื่นไปดู ได้ยินไหม
อืดอืดเหรอหรืออะไรฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ฟังไงมันจะเป็นเสียงแก๊กไงเนี่ย
ออกแก๊ก
ได้ยินไหม
อ่ะอ่าอ่าได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
เห็นไหม ไม่ได้ตั้งใจจับด้วยนะตอนแรกอ่ะคือขับรถธรรมดาพูดคุยกันธรรมดาเองแล้วก็พอจะเลี้ยวเข้าศูนย์เนี่ย มันก็ได้ยินว่าเรื่องนี้มันปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรก็เลยไลน์ไปบอกทางช่างว่าพี่ผมว่ามันปกติอ่ะ คันอื่นก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยใคร บางคนอาจจะไม่ได้เป็นนะเพราะว่าการหมุนพวงมาลัยมันต้องจับจังหวะเป็นบางจังหวะ ถึงจะได้ยิน แค่นี้แหละ เคลียร์เรื่องเสียงแก๊กๆตอนเปิดไฟเลี้ยวเนาะ ไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดซับช่องไว้ด้วยเดี๋ยวมีข้อมูลอะไรใหม่ๆมาอัปเดตเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง แค่นี้ละครับสวัสดีครับ